ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ต้นฮัก
ครับผมเชิญครับ
ฝากซ่องยายดานาเดียด้วยนะคะ
อ๋อยายดานาเดียขึ้นขึ้นช่องใหม่แล้วเหรอครับ
ขึ้นซ่องใหม่ค่ะซ่องเก่าปิดไปแล้วค่ะ
เรีย
อ๋อเป็นไรครับ
ก็ไม่รู้ค่ะคือเรา
ลุงวางลุงวาง
อ่าฝากด้วยนะครับ ในยายดานาเดียเด้อ
ก็ปิดสร้างรายได้ไปแล้วค่ะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
เราออกไปข้างนอกก่อน
ค่ะ
ไม่ต้องตั้ง
ฝากด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับนี่นะ
ลองเริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะคะ
ยายดานาเดียนะครับ นี่นะครับ
ค่ะ
กันมารานะครับ คุณรัตดานะครับ คุณธนพรคุณคมสันและคุณจันทิสานะครับ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลัง
อ่ะ
หลังกลับมาจากทอดกฐินแล้วนะครับนะครับก็
เข้าไปดูเพชรสมรทีวีนะครับ ขึ้นไลน์อยู่นะครับ
กลับ
ไม่มีคนดูค่ะ
เก็บข้าวของก่อน
เก็บข้าวของนะครับลุงพันธ์นะครับก็มาเก็บ
เพชรสมรทีวีครับภาษาไทย
เก็บข้าวของเสร็จ
ข้าวของก่อนนะครับ
ไลฟ์สดขอนแก่นนะตอนนี้ฮะ
แล้วจะต่อไฟบ่ ต่อไฟหน้าบ้านบ่ต่อไหม
อ๋อสิต่อไฟหน้าบ้านนี่บ่ตอนนี้วะ
เพราะว่าสนิทอันนั้นของลีอา
เป็นกำลังเก็บของอยู่
โอ้คนต่างก่อกับที่นี่เท่าหน้าหน้าบ้านบ่
จ้า
โอ้มืดเอา
เราจะถามลูกสาวก่อนเด้อ
FC ครับแทนมันว่ากำลังจะต่อไฟนะครับตอนนี้
ลูกสาวน้ำยาจ้าให้ลูกสาว
จะต่อไฟไปหน้าบ้านตรงยอดกระถินเนาะตรงกรต้นกระถินเนาะของ VR เนาะ
ไฟ
เอาไฟตุ่มบ่
เออ มันมีหลอดไฟอยู่แล้ว
เอาไฟตุ่ม
เพียงแต่ว่ามันมันขาดนะ
อืม
สายมันเสีย ถ้าสายมันเสียผมก็เปิดให้ได้
เออแต่มันเสียเราก็ทำชั่วคราวก่อนเพราะว่า
อืม
หาช่องไม่เจอค่ะ
ไม่ทัน
ใบบุญอยู่ด้านในแล้วนะจ๊ะ
อ๋อ เลื่อนไปเรื่อยๆครับผมยายดายายดานานาเดียเด้อ
ทุกอย่างปลอดภัยแล้ว
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ
ภาษาไทย
ออกมาดู
อ่าลุงนะครับผม
ยายดานาเดียนะครับ เอาต้นกระถินเพิ่นนะครับ
อ๋อนี่ครับ
เข้าไปโลก
อาสาศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังต่อไฟนะ
อันนี้นะต้นกระถินมาเอาเข้ามาโหลดดีอาเข้ามาในบ้านนะ
วันนี้วันที่สองวันนี้วันที่สาม
เป็นเราไปตั้งกระทง
นะครับก็
นะครับ
อยู่
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับนะ
อีกประมาณสองสามมื้อเด้ บ่บ่มันบ่หลายมื้อเด้
เจ๊เจ๊คืออันนี้มาเลย
นะครับต้นกระถินนะครับนี่นะครับต้นที่
วันที่เจ็ดก็ทอดแล้วนะครับ มันอยู่ขอนแก่นเนาะ
ต้นที่สิบนะครับ FC นะต้นที่สิบนะครับ
วันที่เจ็ดนี่ก็ทอดแล้วเด้นะครับ
นะครับ ผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดไฟสักครู่นะครับ FC
คุณใจนะครับส่ง
ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดไฟที่หน้าบ้านผมก่อนนะครับนะ
กินด้วยกันนะคะ
ทีนะครับ
นี่ครับ ก็ขออนุญาตไปเปิดไฟสักแป๊บนะครับ FC นะดูต้นกระถินไปพลางๆก่อนนะครับ
พร้อมกับยูทูบเบอร์ FC ทั่วโลกนะคะร่วมกระถินอีกกองหนึ่งกองหนึ่งเป็นกองยี่สิบต้นหนึ่งต้นที่ไปขอนแก่นทอดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนตั้งไป
ไหนเมื่อยังไงปะเนี่ยจะต้องมา
วัดวัดที่เก้าทอดวัดวันไหนครับ
จากอ่าตั้งต้นกระถินอีกหนึ่งต้นนะครับอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านลุงพลนะครับ
วันที่เก้ารู้สึกว่าจะเป็นวันที่เก้า เก้าที่จะถึงนะ
ก็ตรงนี้สดๆเลยนะครับ FC
ทาง
แล้วเดี๋ยวนายก็จะร่วมอนุโมทนานะครับ
วัดเขาเลื่อนนะครับจริงแล้วเราไม่เป็นคนชวนมาทอดนะแต่ว่าทางวัดเขาเลื่อน
ใส่ต้นกระถินไปด้วยนะครับ
เก้า
นะ
เก้า
ที่เก้าจะถึงนะฮะ
ใส่ได้เลยบนนี้หรือว่ายังไง
ใส่ได้เลยจ้าพี่ใส่แล้วยี่สิบล้าน
บอก โอ้ เดี๋ยวผมจะใส่ต้นกระถินต้นที่สิบนะ FC เพราะรอบที่แล้วเก้าต้นก็ใส่ไปแล้วนะฮะรอบนี้เป็นต้นที่สิบนะครับ
นี่ก็
กฐินด่วนน่าสงสารนะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ FC นะ
บ่อยๆด้วยนะ ก็ถ้า FC ท่านไหนสนใจอยากร่วมทำบุญก็สอบถามเบอร์โทรมาได้เลย
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ อ่าต้นที่สิบนะ
ก็
ครับ
ครับมาพี่นายก็
สอบถามอ่าเลข
ไปใดเพื่อน
มาติดพุ่ม
บัญชีมาด้วยครับ
ลอยล้านพันล้าน
กระถินด้วยนะครับ
ผมไม่ตอบให้นะ
เด้อ
ผม
ไม่ใช่เบอร์โทรนะขออภัยนะครับ
พอ
ไม่ต้องโทรมาเด้อ
โอ้ยอดสูงกว่าเพื่อนเลย
โอนเข้าไปเลยนะ
โอ้เอาเอาแค่นั้นก็พอเอาแค่นั้นก็พอครับ
โอนเข้าไปบัญชีวัดเลยเด้อนะครับ
มีบัญชีวัดด้วยบ่นี่
นี่นะครับก็เป็น บรรยากาศตอนนี้เลยครับ FC ทุก
เนี่ยเป็นบัญชีเนี่ยเจ้าอาวาสอยู่แล้วผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว
ๆท่านนะครับนี่นะครับ พี่นายก็มาติดด้วยนะครับ
บัญชีเจ้าอาวาสค่ะ
เราจะร่วมทำบุญแอปมานาสองหน่อยนะ
อ่านี่คือกระถิน ต้นที่สิบนะครับนะ
ก็
FC ทุก ๆท่านนะครับ
มีเลย
ธนาคารบัตร
อ่า สายยูทูบเบอร์และบ้านกกอกนะครับอ่าที่วัดสว่างโนนสูง
นี่นะคะร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ค่ะ
ไหนอ๋อ
ตำบล
นี่บอกบัญชีวัด
วัง
นี่แล้ว
โอ
หิน
นี่ครับ
้
ลาดอำเภอ
เอาเอา
ทำไมป้ายมันใหญ่จังเลยวัด
ชุมแพ
FC ทุก
นี้
จังหวัด
คนทุกท่านนะครับอ่าใครอยากร่วมทำบุญนะกฐินสามัคคี
ขอนแก่นนะครับนี่นะครับ ในวันที่เจ็ดนะครับในวัน
อันนี้จะเป็นสายยูทูบเบอร์บ้านกกอกเนี่ยนะครับ วัดสว่างโนนคูนนะครับตำบลหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
นี่ครับผม ก็ขอบคุณนะครับนี่ก็หมายเลขบัญชีนะครับ
นี่ครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเลขที่บัญชีก็
นะครับอ่าที่ร่วมสมทบทุนนะครับหมายเลขบัญชีหก
หกสี่เจ็ด สองหกหนึ่ง
สี่เจ็ด
สี่สามเก้าสองนะครับ
สองหกหนึ่งสี่สามเก้าสองนะครับธนาคาร SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับนี่นะครับ
ชื่อพระ ปีโทรสนะครับนะฮะ แคปหน้าจอไว้ในเจ้าอาวาสแล้วก็มีกรรมการวัดอีกสองท่านนะ
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ตามที่เขาพูดนั่นแหละ
ที่อยู่ชื่ออยู่ในบัญชีนะ
เดี๋ยวรอให้เขาอ่า
นะครับ
นี่ครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม
เอาแคปหน้าจอหนึ่งสองสามอ้าวไปต่อได้เลยครับผม
ไปก็จะเป็นอีกต้นกระถินอีกต้นหนึ่งที่
นะเพราะว่ามีหลาย
ต้นนึงจะไปวัดป้าใหม่
เอ้าอันนี้
ท่านที่
อยู่ใช่ไหม
ทำไมเขาเอาใส่ลังแล้วเขาจะไปแล้วเหรอ
วันที่สิบเก้า
ก็เก็บไว้ไง เก็บไว้เผื่อ
อ๋อจะเก็บไว้
เก็บไว้ก่อนนะครับไปวันที่สิบเก้า
มันปลิวไปหากัน
อ๋อ
ครับ
คือจะเก็บไว้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
นึกว่าจะเอาไปพรุ่งนี้เลย
อ่ะส่งแล้วนะ
เก็บ
เอาโทรศัพท์
คุณ
ไว้ก่อน
มาคอยมาไหมพีเตอร์
ไม่นะครับ
เอาโทรศัพท์คอยมาเอาเจ้าคือ
อ๋อ
เก็บไว้ก่อน
เอามา
คุณอนงตรงกับ
นะครับรอทอง
เอาเจ้าก็ได้ก็เสียวอีหยังไรสุด
นะครับผม
โอ้ยเป็นไงนี่ก็ตกปึก
นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีนะครับผม.